หนึ่งสองสามโอเคเพื่อนๆ เรามา part สองกันนะคะ ตัวนี้มันคือตัวอะไรนะสระอุปะ
ใช่
สระอุเป็นยังไงสระอุ นี่สระอุ
อันนี้
สระอีล่ะสระอีอะไรนี่สระอีนี่มามามาอ่าน อันนี้มันคืออะไรตัวอะไร
สระอี
บอ
บอ
อี
อี
อ่านว่า บิ
บิ
ตอ เอ้ยพูดผิดพูดผิด
ตอ
เอาใหม่ บออีบิ ดออาดา
ดออาดา
อ่านว่า บิดา
บิดา
นออานา
นออานาแบบนี้ใช่ไหม
จ้ะ นออานา
นออานา
พออีพิ
พออีพี
กออากา
กออากา
อ่านว่า นาฬิกา
นาฬิกา
โอเค ตัวนี้ ลออี งอลิง
ลอลิงดูนะใช่ไหม
ลออี
ใช่ไหม
เทเทลอ
ลอ
อี
อี
งอ
งอ
อ่านว่าลิง
ฮัท ลิง
ชอ
ฮัทฮัท ฮัทถูกทำแบบนี้นะ
โอเค ชอ
ชอ
อี
อี
งอ
งอ
ชิง
ชิง
ชอ
ชอ
อา
อา
ไม่โท
ไม่โท
ช้า
ช้า
อ่านว่า
นี่ครับ
อ่านว่าอะไร
อ่านว่า
ชิงช้า
ชิงช้า
สุดยอด ถูกต้อง ต่อไป กอ
แบบนี้ใช่ไหม
เทเทกอ
ก็
อี
อี
งอเอ้ยกออีนอกิน
งอ ก็อีงอกินดูเท่ไหม
เทเทกอ
ก็
อ
ก็
ทอเอา เอาไหมไหมกอไก่
กอไก่
ออ่าง
ออ่าง
นอหนู
นหนู
ไม่โท
ไม่โท
กออนอกรไม่โทก้อน
พอโอกากอไม่โทก้อน
หออีนอหิน
หอนีอหิน
อ่านว่า
หิน
ก้อนหิน อ่านว่าก้อนหิน
หินหิน
เออ ดออีบอดิบ
ดอดีดอดิบ
ดอ
ดอ
ดอเด็กอะดอ
ดอ
อี
อี
บอใบไม้ ดิบ
ดิบ
ถูกต้อง เออ สอ
สอ
อี
อี
บอ
บอ
สิบ
สิบ
นอ นอหนู
นอ นอ
อี
อี
วอ วอแหวน
วอ วอ
ไม่โท
ไม่โท
นิ้ว
ไม่โทนิ้ว
อ่านว่า
ไม่โทนิ้ว
สิบนิ้ว
สิบ
สิบนิ้ว
สิบนิ้ว
อ่า ผอ
ของ
อี
อี
วอ
ว่า
ผิว
ผิว
หอ
หอ
อี
อี
วอ
วอ
หิว
หิว
ขอไข่
ขอไข่
สระอา
สระอา
วอแหวน ไม่โท
ไม่โท
ขอ อาวอ ไม่โท ข้าว
ไม่โทข้าว
หิวข้าว
หิวข้าวจบแล้ว
อ้าว เรามาเริ่มกันใหม่ อันนี้อะไรนะคะข้าวหอมอ่านได้แล้ว
ยอจุ
จออุจุ
จาอุจุ
ดออุดุ
ตุตาอุ
ผออุพุ
ทออุดุ
ผออุพุ
หออุพุ
ทออุพุ
พออุพุ
ยออุงอยุง
งออยู่งอยุง
ยออุงอยุง
กออยู่
ยอยักษ์
ยอ ยอยักษ์
ยออุ
ยออยู่
งอยุง
ยอยุง
ลออุงอลุง
กอกุ
ลอลิงอ่ะ
ลอ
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 อุงอลุง
อุลอลุง
ถอ ไหนมาดูด้วยสิ ถอ
ทอ
อุ
อุ
งอ
งอ
ถุง
ถุง
กอ
ถอ
กอไก่
กอ
อุ
อุกอ
งอ ไม่โท กุ้ง
งอไม่โทกุ้ง
มอแองอแมง
งอเองอแมง
มออุมอมุม
องูงองู
อ่านว่าแมงมุม
แมงมุม
ตออุไม่โทตุก มออุไม่จัตวาตุก
อ
ตออุกอตุก
ตอดู ตอดูตออุ
<laughs> มันจะเต้นเป็นเพลงได้แล้วนะตุก ตุกตุก